มาติดตามข่าวกันต่อค่ะมาแลกกิจกรรมงานบุญงานกุศลกันบ้างนะคะซึ่งในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยมีการตักบาตรพระสงฆ์นานาชาติหนึ่งหมื่นรูปเพื่อจะทำความดีเพื่อแม่แล้วก็เพื่อพ่อนะคะโดยชาวพุทธหาดใหญ่ค่ะได้รวมกันตักบาตรพระสงฆ์นานาชาติหนึ่งหมื่นรูปทำความดีเพื่อแม่แล้วก็เพื่อพ่อค่ะ
ค่ะ
พระเทพวชิระสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์พลโทไพศาลโนสังแม่ทัพภาคที่เสเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปนานาชาติปีที่ยี่สิบสองทำความดีเพื่อแม่เพื่อพ่อนะคะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะขึ้นที่บริเวณถนนนิพัฒน์อุทิศสามใจกลางเมืองหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยได้รับเกียรติจากนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวให้ต้อนรับเป็นภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็มีนายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่กล่าวให้การต้อนรับเป็นภาษาไทยนะคะจากนั้นพุทธศาสนิกชนค่ะก็ได้พร้อมใจกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะกล่าวคำอาราธนาศีลห้านั่งสมาธิเจริญภาวนาถวายสังฆทานถวายไทยธรรมแล้วก็พิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสามวัดจากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
พิธีตักบาตรพระนานาชาติหนึ่งหมื่นรูปค่ะในปีนี้นิมนต์คณะสงฆ์จากสี่ประเทศค่ะได้แก่ประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียสำหรับประเทศไทยค่ะได้นิมนต์มาจากสิบสี่จังหวัดภาคใต้พร้อมด้วยพระสงฆ์จากวัดพระธรรมกายนะเดินทางรวมรับบิณฑบาตเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำความดีเพื่อแม่เพื่อพ่อสร้างความเข้มแข็งทางศีลธรรมส่งเสริมภาพลักษณ์ของนครหาดใหญ่ค่ะให้เป็นนครแห่งเมืองบุญกุศลซึ่งก็นับว่าเป็นงานท้องถิ่นได้สร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ให้คงอยู่กับเมืองหาดใหญ่ลอดไปค่ะโดยข้าวสารอาหารแห้งส่วนหนึ่งค่ะก็ได้มอบช่วยเหลือคณะสงฆ์ทหารตำรวจในเสจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ
โครงการตักบาตรพระใจกลางนครหาดใหญ่เกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ค่ะเพื่อที่จะเยียวยาสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องในภาวะทุกข์ยากของชาวหาดใหญ่โดยได้มีการอาราธนาคณะสงฆ์ในจังหวัดสงขลามาเป็นเนื้อนาบุญจำนวนห้าร้อยรูปค่ะซึ่งผลจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในครั้งนั้นนะคะก็ทำให้เกิดแรงศรัทธาตอบรับของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากแล้วก็เพิ่มจำนวนพระเป็น
อืม อืม
หนึ่งพัน รูป สองพันห้าร้อย รูปแล้วก็มาเป็น หนึ่งหมื่น รูปในครั้งนี้ตามลำดับแล้วก็ทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่ยี่สิบสองแล้วด้วยค่ะ
โอ้โห ลองแรกเกิดขึ้นครั้งแรกในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
นานมากแล้วนะ
ใช่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
แล้ว
ใช
ก็ห่ลายๆปีนะคะแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนพระสงฆ์
มาเรื่อย
มากขึ้นเรื่อยๆนะคะจะเห็นว่าใจกลางเมืองหาดใหญ่และช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยก็คลาคล่ำไปด้วยพุทธศาสนิกชน
ๆค่ะ ใช
ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยอย่างเดียวนะ
่ ต่างประเทศก็มาโดยเหมือนกันอย่างที่บอกว่าเชิญมาเรียนเซประเทศนะโอ้โหบรรยากาศต้องเลยว่าครึกครื้นมากเลยทีเดียวเป็นการ
ใช่ยังมี อืม มัน
สร้างบุญสร้างกุศลนั่นเองนะคะ
แล้วก็ถือเป็นโอกาสที่ให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในหาดใหญ่ช่วงนี้
ค่ะ
ได้ร่วมบุญได้ร่วมกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองแล้วก็ครอบครัวนั่นเองค่ะ
อืม